วันนี้มาไกลถึงขอนแก่นผมจะพาทุกคนไปดูวงดนตรีหมอลำเย้
ของสายครูบาอาจารย์สอยย่อบอกบังย้ำลำนั้นก่อนได้กระสร้างให้คน
เสียงพิณแคนยังสุดแสดงแววหวานแต่นั้นแต่มาตัวที่ต้องยังต้องหา
อยู่ใกล้ๆเนี่ยตลาด62ลองนี่ปัญญากันวาทศิลป์ ซื้อกับ
ล้วนๆแล้วก็หน้าตาส่วนหนึ่ง
อ๋อ นัดเอาโอเคไหนครับ คัดจากหน้าตาด้วย
เดี๋ยวทำไมพี่อนุวัฒน์พูดอย่างเงี้ย
ไม่ผมมาเป็นแดนเซอร์ที่นี่ได้ไหมคิดในใจนะอย่าว่านะคิดว่าเขาคือมิจฉาชีพคือมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพมิจฉาชีพ
1 2 3 4
ตายหากูยากแล้วยากแล้ว
มีลูกมาแล้วเรียนก็บ่จบ สิเอาเงินไสไปเลี้ยงลูกประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็แบบมันก็ทำให้หนูแบบ ฝังในใจลึกๆว่าทำไมเขาดูถูกเราขนาดนี้ เมื่อมีโอกาสอันนี้มาหนูก็เลยคว้าไว้ค่ะ
ติดตามอนุวัตจัดให้สู้แล้วรวยแล้วช่วย support โซเชียลช่องจริงด้วยนะครับบ้านฟ้าอนุวัตจัดให้บ้านแดงอนุวัตจัดให้บ้านดำอนุวัต TikTok และบ้านชมพูอนุวัต4949 inbox งานโฆษณาและ tie-in ได้ครับ
คุณนึกว่าเราจะไปไหนกันนะคะวันนี้
วันนี้มาไกลถึงขอนแก่นผมจะพาทุกคนไปดูวงดนตรีหมอลำเย้ ซ้อมท่าหรือซ้อมเสียงก่อน <laughs> คือที่พาทุกคนเนี่ยไปดูวงดนตรีหมอลำเพราะว่าเป็นวงดนตรีหมอลำที่พิเศษครับไม่ธรรมดามันเต็มไปด้วยความฝันของเด็กๆเด็กบางคนเนี่ยอยากเป็นศิลปินบางคนอยากเรียนรู้เรื่องของการเป็นหมอลำและเด็กที่เนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีฐานะยากจนครับบางคนเนี่ยเรียนไม่จบชั้นม.3 บางคนก็ไม่จบชั้นม.6 เพราะว่าต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่เด็กพวกนี้เรียนจบนะครับเพราะเขาไปอยู่ในการศึกษาแบบยืดหยุ่นหลายคนอาจจะงงเฮ้ยการศึกษาแบบยืดหยุ่นเป็นยังไงหาเลี้ยงครอบครัวได้เป็นแดนเซอร์เป็นหมอลำก็สามารถเรียนจบได้อยากรู้พิเศษจริงๆนะครับอ้าววอร์มเสียงตือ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  เสียงไม่ค่อยได้แต่ท่าได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูครับ พาเข้าพาไปดู เข้าผิดทาง ต้องเข้าทางนี้เร็วๆเข้ามา
7และ1 3 4 5 6 7และ1
สวัสดีครับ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  เขาบอกว่าให้มาดู วงดนตรีที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นความฝันของเด็กที่นี่ ถูกไหมถูกไหม
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติขนาดนั้นครับแต่ต้องถามเขาว่าเพราะจริงๆเขา ก็แย่งชิงกันเข้าที่นี่พอสมควรเหมือนกันนะ
อ๋อต้องสอบเหรอครับ
มันต้องมีคัดเลือกครับ
คัดจากอะไรครับ
ก็ความสามารถล้วนๆแล้วก็หน้าตาส่วนหนึ่ง
อ๋อ นัดเอาโอเคไหนครับ คัดจากหน้าตาด้วย
เดี๋ยวทำไมพี่อนุวัฒน์พูดอย่างเงี้ย
ไม่ผมมาเป็นแดนเซอร์ที่นี่ได้ไหม
ได้ดิได้เลยนี่ได้เลย
อายุเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่เกี่ยวอายุ
เดี๋ยวนะอายุเยอะสุดของเราเท่าไหร่นะ
เยอะสุดเท่าไหร่ครับ
44
44โอ้เรายังมีหวังเรายังมีหวังอายุน้อยสุดเท่าไหร่ครับ
น้อยสุด น่าจะไปเรียนอยู่ยังไม่กลับมาครับ17
เด็กกี่คนฮะของครูในเด็กกี่คน
100คนครับ
ครูเอฟต้องดูแลเด็ก100 คน
ใช่100คนเฉพาะแดนเซอร์นะครับเฉพาะแดนเซอร์เนี่ย100คน
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยเนาะครูเนาะ
โอ้โหยิ่งกว่าอีกครับ
ยิ่งกว่าอีกเหรอ เด็กเขาจะมีความเป็นแบบเต็มที่เลยอย่างเขาอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเขาก็มันคืออาชีพอย่างหนึ่งนะครับเขาก็ต้องเต็มที่กับอาชีพของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วทุกวันเขาก็จะซ้อมกันแบบนี้อะฮะ
ใช่ครับเป็นตารางซ้อมครับเราของอีสานนครศรีจะเริ่มบ่ายโมงแล้วก็จะพักจริงๆจะพักตอน5 โมง แต่วันนี้เริ่มช้าก็เลย late ไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ครบชั่วโมงในการฝึกซ้อมแล้วก็จะมาเจอกันอีกทีประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็ไปถึงประมาณ5 ทุ่มถึงเลิกครับ
เด็กเหล่านี้เข้ามาจากไหนอะฮะ
หลากหลายพื้นที่หลากหลายจังหวัดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่ไม่ได้จบการศึกษาสูงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีนะมีเด็กที่จบปริญญาตรีเด็กที่จบม.6 ปวช ปวส มาแต่ใฝ่ฝันอยากจะเป็น ทำงานเกี่ยวกับอาชีพหมอลำ
บาสเป็นคนอุดรธานีแล้วบาสก็มาอันนี้คือไม่ได้เรียนจบมไหนพี่ขอโทษนะ
จบม.2 ครึ่งครับ
ม.2 ครึ่งก็คือมันก็ถือว่าไม่ได้จบม .3
ไม่ได้จบแหละใช่ไม่จบม
ยังไม่จบม .3 ใช่
ยังไม่จบม .3 ครับ
.3
ครับยังไม่จบม.3
เอาแล้วบาสทำยังไงอ่ะ
คือเหตุผลของน้องอ่ะน้องอ่ะอยากมาเป็น
ของบาสคือ
แดนเซอร์
หมอลำมาเป็นแดน
มาเป็น
อ๋อ
เซอร์
ศิลปิน
ชอบมาเป็น
ครับชอบอยากมาเป็น
ชอบ
เขาก็เลยเหมือนผันตัวเองจากเด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยมาเข้าอยู่ในวงแต่ว่าเบื้องหลังของวงเนี่ยเขาก็มีโครงการสนับสนุนเรื่องการศึกษาเราก็จะพยายามผลักเด็กอ่ะให้ไปเรียนรู้เรื่องกศนหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้ทิ้งเรื่องการเรียน
ศิลปิน
อ๋อ
จนแมตช์เนี้ยอยู่ๆเราก็ได้รับโครงการดีๆมาจาก พี่ใหม่ของเรา
คืออะไรมันคืออะไร
ครับมันเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นครับโดยเราร่วมกับกสศ.ในการพัฒนาโครงการที่เราเอาหลักสูตรหมอลำศึกษาซึ่งเรามาวิเคราะห์จากเรื่องของการใช้ชีวิตของน้องในวงหมอลำเนี่ยแล้วก็พัฒนามาเป็นตัวหลักสูตรแล้วก็ไปแมทช์กับน้องๆที่อยู่ในวงหมอลำแต่ละวงที่
อ๋อเหรอ
ต้องเต้นต้องรำต้องขึ้นเวทีเสร็จแล้วเราก็ออกแบบรายวิชาต่างๆให้มันเหมาะกับชีวิตเขาแล้วก็จะมีค่ายเพื่อที่เขาจะจบผ่านการประเมินโดยทำหมอลำนิพนธ์
อ๋อนั่นหมายความว่าอันนี้ก็คือ
ครับ หนึ่งในนักเรียน
เป็นคนที่ทำมาหากินได้
ทำมาหากินได้
จากวงหมอลำเนี่ยนะ
ใช่ครับทำมาหากินได้
มีเงินส่งให้ที่บ้านมีเงิน แล้วก็เอาไอ้หมอลำเนี่ยเป็นหน่วยกิต
ใช่ก็เทียบประสบการณ์จากการเต้นบนเวทีจากการร้องบนเวทีเอาประสบการณ์ร้องประสบการณ์เต้นไปเทียบเป็นหน่วยกิตได้
เหรอ แล้วเขาจะจบอะไรอ่ะจบม.3 หรือจบอะไรฮะ
อย่างบาสจะจบม.3 ครับแล้วบาสก็จะเรียนต่อม.6
เหรอ
ต่อเนื่องจากว่าหลักสูตรเราจะมีทั้งม.ต้นและม.ปลาย
จะบ้านะเด็กหลายคนพ่อแม่หลายคนไม่รู้ว่ามันมีโครงการแบบนี้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับเราเพิ่งเริ่มได้1 ปีครับ
อ๋อถ้าผมแบบบ้านผมฐานะยากจน
เริ่ม ครับ
ผมอยากจะมาแบบผมเป็นเด็กผมก็ชอบแบบหมอลำเนาะ
ครับ
ผมจะทำไงอ่ะมาสมัครหรือยังไงอะครับ
ก็ต้องมาสมัครที่วงหมอลำก่อนครับวงหมอลำที่เป็นเครือข่ายของเราอย่างอีสานนครศรีเนี่ยก็จะเป็นเครือข่ายที่เหนียวแน่นเลยเพราะว่าเริ่มพัฒนาหลักสูตรร่วมกับเราตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็จะมีน้องๆที่ทางวงเนี่ยให้โอกาสได้เข้ามาสมัครเรียนด้วยหลังจากที่น้องสมัครเป็นสมาชิกวงหมอลำแล้วเขาก็มีความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตในวงหมอลำเขาก็จะมาสมัครเรียนกับเรา
อืม
ครับ
อ๋อบาสไปรู้มาจากไหนอ่ะ
คือคุณครูใหม่ไปเปิดรับสมัครที่หลังเวทีครับวันนั้นเล่นที่จังหวัดอุบล
เดี๋ยว ครู
ไปคุยโครงการกันหลังเวทีเลยใช่
เดี๋ยว ไปเปิดรับสมัครหลังเวทีหมอลำ
ใช่เราตะเวนไป่ทุกวงหมอลำครับ
ใช
ก็คือครูใหม่จะต้องไปทุกวงดนตรีหมอลำ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
เพื่อไปบอกว่า
เรามีแบบนี้แหละ
เรามีโครงการนี้แล้วเรามีกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ
จังหวะแรก คิดในใจนะอย่าว่านะคิดว่าเขาคือมิจฉาชีพคือมิจฉาชีพ <laughs> ถูกไหม
มิจฉาชีพมิจฉาชีพ ทุกวงเป็นอย่างนี้เลยครับใช่ครับ
คือมีคนคนหนึ่งเดินไปบอกว่าฉันมีโครงการแบบนี้เธอมาอยู่กับฉันอะไรอย่างเงี้ยจังหวะแรกเชื่อไหม
ไม่เชื่อครับ
นั่นไงว่าแล้ว
แล้วแต่ตอนหลังครับมันมาเชื่อง่ายขึ้นเพราะว่าโครงการนี้เขาร่วมกับเจ้าของวงก็คือเฮียหน่อย
ครับเฮียหน่อยใช่ครับ
เด็กๆก็เลยมีเหมือนมีที่พึ่งว่าเอ้ยมันคือเรื่องจริงมันคือความเป็นจริงอะไร
ครับ
จังหวะแรกครูใหม่เดินไปหาบาส
อย่างเงี้ย
ไม่รู้จัก
แล้วเขาคุยไง
ก็มีมาเสนอเราเรื่องสมัครเรียนอะไรต่างๆพอได้วุฒินู่นวุฒินี่ครูจะถ้าเราไม่ได้วุฒิหรือปพ.1แบบเนี้ยครูก็จะติดต่อหาให้เรา
เด็กที่มีความสนใจตอนแรกเนี่ยเราสร้างกลุ่มไลน์เสร็จแล้วเนี่ยเราให้ทดลองเรียนก่อนในห้องเรียนกลุ่มปิดในเฟซซึ่งห้องเรียนเนี่ยเราจะมีคุณครูสอนทุกสัปดาห์เด็กๆก็จะเรียนออนไลน์แต่ว่าเป็นการออนไลน์ในช่วงเวลาที่เขาว่างเว้นจากการซ้อมแล้วก็เขาผ่านการนอนหลับอย่างเต็มอิ่มมาแล้ว
นั่นหมายความว่าบาสเองก็ต้องซ้อมด้วยซ้อมหมอลำเรียน
ซ้อมหมอลำด้วย
ด้วย
หมอลำเรียน
ทำงานด้วย
ต้อง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
ถูกใช่ครับ
แล้วเอาเวลาที่แบบเป็นเวลาที่เหลือ
ใช่ครับ
มาเรียนแต่ไปเรียน
มาเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์
ออนไลน์
ใช่ครับ
อ๋อมาเรียนออนไลน์มันก็เลยได้ไม่ต้องไปไหนมาไหนก็คือเรียน
ใช่ครับ
ใช่ก็คือ
ออนไลน์
ใช่ครับอยู่จังหวัดไหนก็เรียน
เขายังสามารถทำงานเขายังทำงานที่เขารักได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
แบ่งเวลายังไงอะสมมติ
แต่
ก็ ถ้าเป็นตอนเช้านะครับเราก็จะนอนตอนขึ้นรถ8โมง8โมงถึง สักบ่ายสามบ่ายสามแบบ
บ่ายโมงบ่ายสาม
อ่า
เนี้ยแล้วก็4โมง5โมงแบบเนี้ย
ตื่น
เราก็ตื่นมาดูใบงานในกลุ่มครับแล้วก็6โมงเราก็อาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเราก็มาจัดของใต้เวที
อ๋อมีรายได้ด้วยแล้ว
ใช่
มีรายได้ด้วย
ได้เรียนด้วยเหนื่อยไหมแรกๆอ่ะเพราะดูตารางมันแน่น
แรกๆถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับ
เออ
คือผมว่าถ้าเขาเหนื่อยเนี่ยน่าจะเหนื่อยกับงานที่เขาทำมากกว่าแต่ว่าเพราะว่าเรื่องเรียน
ใช่
มันเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาจริงๆที่เขาทำงานในแต่ละวันไงครับ
อื
มันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ไปหนักเรื่องเรียนแต่จะไปหนักกับประสบการณ์ที่เขาต้องทำงานทุกวันทุกวันนี่แหละ
ม พี่ถามขอลงรายละเอียดหน่อยเวลาเราเรียนอ่ะเราเรียนอะไรอ่ะ
ก็จะมีวิทย์คณิตอังกฤษแบบเนี้ย
อ๋อก็มีเรียนเหมือนกันเหรอฮะ
อันนี้เป็นการเรียนในหมวดวิชาพื้นฐานซึ่งวิชาพื้นฐานเหล่านี้เราเนื่องจากหลักสูตรเราพัฒนามาจากหลักสูตรแกนกลาง51ของสพฐของกระทรวงศึกษานะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมีวิชาพื้นฐาน
ใช่
อ่า
แต่วิชาพื้นฐานเนี่ยเราเอาตัวชี้วัดกับแกนมาแต่ว่าตัวเนื้อหาเนี่ยเราปรับให้เข้ากับวงหมอลำมากขึ้น
เช่น
เช่นให้วัดความกว้างยาวของเวทีว่ามีขนาดเท่าไหร่
เดี๋ยว
ระยะแสงของไฟที่อยู่ follow แล้วฉายมาที่เราเนี่ยมันมีความกว้างความยาวของแสงเท่า
แล้วฉายมาที่เวที เท่าไหร่
นี่คือคณิตศาสตร์
ไหร่ ใช่ครับแล้วก็วิทยาศาสตร์
แล้วบาสต้องไปวัดไหม
วัด
วัด
ต้องวัดครับ
เพราะว่าต้องทำใบงานส่ง
เอาเหรอนั่นหมายความว่าบาสก็ต้องไปตลับเมตร
ใช่ครับ มาวัดเวทีจริง
มาวัด
มาวัด
วัดเวที
ใช่
แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้ตลับเมตรซะทีเดียวครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า
ว่ามันเท่าไหร่
มันเป็นนั่งร้าน
แผ่นหนึ่งเนี่ยมัน120
นับแผ่นไม้เอาก็ได้อะไร
ได้วิธีการ
ก็คือ
ใช
คิดอ๋อ่นี่คือคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน
คูณใช่ ใช่ครับ
ถูกไหม
ส่วนวิชาเพิ่มเติมเราก็มีการจัดค่ายหมอลำ5วัน ซึ่งค่ายหมอลำเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้กับศิลปินจริงๆที่เป็นศิลปินอาชีพแล้วก็ศิลปินแห่งชาติที่ท่านมาออกแบบหลักสูตรร่วมกับเรา
อ๋อ
ครับก็เรียนร้องเรียนรำเรียนฟ้อนอย่างวันนี้ก็มีการเรียนร้องเนาะการร้องหมอลำในแต่ละแบบลำเต้ยลำเพลินอะไรอย่างเงี้ยครับลำกรลำเดินอะไร
เรียนรอง
อ๋ออันนี้บาสก็คือผ่านมากี่เดือนแล้วของบาส
จะจบแล้ว
ของบาส จะจบแล้วครับ
จะจบแล้วเหรอ
เข้าค่ายแล้ววันนี้
จบม .3
จะจบม.3
ใช่
ใช่
เขาตอนนี้เขากำลังเข้าค่ายมเข้าม.6แล้วสิมปลายแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้บาสต้องเคลียร์ม.3
ใช่ไหมตอนเนี้ย
ด้วยเนาะ
ใช่
อ่า
บาสต้องเก็บม.3
ครับใช่
นั่นหมายความว่าบาสก็จะมีเงิน เลี้ยงตัวเองกับครอบครัวด้วยวงดนตรีหมอลำ
วงดนตรีนี้ใช่ครับ
ใช่
ใช่
แล้วก็บาสเองก็สามารถได้วุฒิการศึกษา
มีวุฒิการศึกษา
จากการเรียนกับศูนย์การเรียน
เหรอ
ครับด้วยการศึกษายืดหยุ่นที่เราทำร่วมกับกสศ.
เราก็ภูมิใจครับเพราะว่าเราทำงานเรามาเก็บเงินเราได้เงินทุกวันครับ
เหรอเรามาทำเป็นอาชีพแดนเซอร์ก่อนไหม
ใช่ครับแดนเซอร์ก่อนเลยครับ
แดนเซอร์ได้วันเท่าไหร่
5 ถึง 600 ต่อ
เหรอ เฮ้ยรายได้ดีเนาะ
ต่อวันนะต่องานนะครับต่อวัน
ต่อวันนะครับ
ต่อวัน
ต่องาน
ต่อวันต่องาน
ใช่
ใช่ครับต่องาน
ด้วยแต่วันหนึ่งสำหรับคนที่เป็นเด็กอย่างเงี้ยได้500 600อ่ะ
ใช่ก็
ถูกไหม
ซึ่งยังไม่รวมรายได้อื่นอย่างทิปอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รวมได้อื่นทิปหน้าเวทีอะไรจะเป็นของเขาหมดเลย
อ๋อเหรอ
อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปดูแลแฟนคลับฐานแฟนคลับของเขากันเอง
เอา
มีเขามีแฟนคลับด้วยมีพี่
บาสมีแฟนคลับ
ใช่
จริงเหรอ
อนุวัฒน์ เอาง่ายๆเนี่ยพอถึงเวลาแต่งตัวเนี่ยเขา
มีแม่ยกเหรอ
แต่งตัวเขาก็จะเปิดไลฟ์สดของเขากันแล้วเพื่อทักทาย FC เขาแล้วก็จะมีมาลัยออนไลน์มาแล้ว
อ๋อแสดงว่าแต่ละคนร้อยกว่าคนนี้เขาก็จะมีแฟนคลับมี
มีหมดเขาจะมีแฟนคลับของ
มีหมดครับ
FC
เขาหมดใช่ครับใช่ใช่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ยรับสมัครไหมลีลาก่อนอ่ะลีลาเป็นไงแดนเซอร์อ่ะแดนเซอร์
แดนเซอร์ต้องสอนพี่หนุ่มอนุวัฒน์เต้นแล้วครับ
อุ้ย
เอายังไงเอา
อุ้ยเอาแล้วเอาสักท่าหนึ่ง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 เอาสัก
เรา สอนกันพร้อมกัน4 คนได้ไหม
เอาสัก
ท่าหนึ่ง
18ก็ได้ครับอ่ะ 18
18 คืออะไร
ให้บาส
1
อ่ะ
สอนเลยบาสสอนเลยเลือกเอาเลย
18 ง่ายๆ 1 2 3 4
ตายหาแล้วกูยากแล้ว
ยากแล้วล่ะ
ยาก
ยากแล้ว พันน้ำ
ตอนนี้ครับ
นะ
โอเคอ้าว
9 1 2 3 L
1 4
ได้แล้วแค่นี้พอแล้ว
1 2 3 4
รับแดนเซอร์ใหม่ด้วย
2 โอ้ยได้แล้วได้แล้วมาชิงฐานแฟนคลับมาชิงฐานแฟนคลับเพลงเราได้กี่เพลงที่เราฝึกร้องฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าได้กี่เพลงมันก็ได้หลายเพลงครับ
เพลงเร็วมีไหม
มีครับ
ขอเพลงเร็วสักเพลงหนึ่ง
ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาล่นมองเก่งเห็นเขากอดกัน
ดี
สักหนึ่งเพลงครับ
สักหนึ่งท่อนดิเอาสักหนึ่งท่อนดิครับ
ลมว้อยว้อยก็พอแล้ว
เรา ลมแค่ลมว้อยๆนี่ก็เสียงเพี้ยนละ
ปล่อยให้เรื่องร้องเรื่องเต้นเป็นเรื่องของเด็กๆเถอะครับผมไม่น่าจะไหว สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับน้องบาสขยันหารายได้เลี้ยงครอบครัวมีความมุ่งมั่นทำในสิ่งที่รักคือการเต้นการร้องหมอลำและที่สำคัญที่สุดนะครับคือไม่ต้องทิ้งการเรียนเพราะว่ามีโครงการการศึกษายืดหยุ่นทุกที่คือโรงเรียนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ.ที่ร่วมกับศูนย์การเรียนปัญญากันศูนย์การเรียนตามมาตรา 12 และมหาวิทยาลัยรวบรวมข้อมูลพบว่ามีเด็กหลุดจากระบบการศึกษามากกว่า 1 ล้านคนนะครับโดยโครงการนี้จะทำให้เด็กๆได้กลับมาเรียนสานต่อความฝันอีกครั้งด้วยการศึกษายืดหยุ่นตอบโจทย์ชีวิต
คือผมสงสัย
ครับ
ทำไมต้องเป็นวงดนตรีหมอลำที่เรา อยากให้เอาเด็กไปเรียนกับเราอะ
คือจริงๆเนี่ยเราทำหลายแผนการเรียนมากเลยครับเราทำกับทั้งเด็กในสถานพินิจเด็กในเรือนจำเด็กที่
อ่า
ท้องไม่พร้อมเนาะอยู่ในชุมชนเราก็ทำนะครับแล้วก็จริงๆเราก็มีหลักสูตรที่หลากหลายแต่วันดีคืนดีวันนั้น
อ่า
นั่งเขียนงานอยู่แล้วก็ฟังเพลง หมอลำเด็กตาดำๆหอพุทธม.3 จากกศน.
โอ้โหชื่อเพลง
ผมเลยแบบเฮ้ยอะไรวะทำไมมันมีเด็กอย่างนี้อยู่แล้วเด็กเหล่านี้อยู่ในวงหมอลำผมก็เลยมาคุยกับน้องที่เป็นผอ.ศูนย์การเรียนว่า ผมอยากทำสำรวจว่าน้องๆในวงหมอลำส่วนใหญ่เนี่ยเขาจบการศึกษาในระดับไหนกันบ้าง
อืม
ครับเสร็จแล้วเราก็ตะเวนสำรวจ 44 วงหมอลำใน
อ๋อ44วงหมอลำเลยเหรอฮะ
ภาคอีสานที่เราพอจะเป็นกลุ่มตัวอย่างได้เสร็จแล้วเนี่ยผลสำรวจก็ชี้ชัดว่าเด็ก
อ่า
30% ไม่จบการศึกษาในระดับม.ปลาย และมีที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือประมาณ 14% ที่ไม่จบการศึกษาในระดับม.ต้นซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับเนาะตามกฎหมาย
มันมาจากปัจจัยอะไรอะ
จริงๆปัจจัยที่เราคุยกับเด็กๆเนี่ยหลายส่วนเลยครับทั้งเรื่องของเศรษฐสถานะของทางบ้าน
ยากจน
ยากจน ครอบครัว
แตกแยก
แตกแยกนะครับ
อ๋อ
บางคนก็สะดุดอุบัติเหตุก็คือมีท้องเสร็จแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกก็ต้องออกจากโรงเรียนแล้วก็มาทำมาหากินเนาะ
อ่า
บางคนเนี่ยก็มีในเรื่องของ ไม่อยากไปโรงเรียน เพราะว่าไม่ชอบครู
หลักสูตรไม่ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบหลักสูตรแบบนี้
ไม่ชอบนั่งเรียน
อ่า
เสร็จแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแล้วทำยังไงเราจะแก้ตัว pain point เหล่านี้ในระบบการศึกษาได้ เราก็มาออกแบบหลักสูตรหมอลำศึกษา
อืม
ซึ่งเราก็ใช้ศูนย์การเรียนตามมาตรา 12 ของพรบการศึกษาเนี่ยที่เรามีอยู่เนาะก็คือศูนย์การเรียนปัญญาการเนี่ย มาเป็นหน่วยในการรับรองหลักสูตรนี้ร่วมกับทางสพม.
อืม
และหนึ่งในหลักสูตรการเรียนของเด็กๆก็คือกิจกรรมค่ายเสริมสร้างทักษะครับ เสริมศาสตร์สารศิลป์สืบภูมิปัญญา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ บอกเลยว่าเป็นการเรียนที่ได้ทั้งความรู้และสนุกสนานเป็นอย่างมาก ค่ายเสริมทักษะมีการเรียนที่หลากหลายของศิลปะหมอลำพื้นบ้านจากผู้เชี่ยวชาญและก็ศิลปิน โดยน้องๆจะได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยครับ ผมเนี่ยแค่ลองมาสังเกตการณ์ยังมีส่วนร่วมเป็นหุ่นให้กับน้องๆได้ฝึกศิลปะในการแต่งตัว ผมว่าเป็นห้องเรียนที่สนุกสนานม่วนอีหลีครับ พอแต่งตัวเสร็จน้องๆก็จะทบทวนบทเรียนการรำตามจังหวะต่างๆที่เรียนมา ผมก็เลยขอลองสักหน่อย แต่บอกเลยนะครับว่าไม่รอดครับ ดูน้องๆสิครับ คล่องแคล่วสวยงามมากๆ มีโอกาสได้คุยกับน้องๆอีกหลายคนนะครับ อย่างน้องหยกที่ต้องจากบ้านมาเป็นแดนเซอร์ เพื่อส่งเงินไปเลี้ยงลูก น้องเรียนหลักสูตรหมอลำศึกษากำลังจะจบม.6 แล้วนะครับ
เอาอย่างหยกเนี่ยหยกเรียนจบชั้นอะไร
ม.3 ค่ะ
ม.3
ใช่ค่ะ
ม.3 แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อหรือว่าไงครับ
ไม่ได้เรียนต่อค่ะ
ทำไมไม่เรียนต่อลูก
หนูต้องทำงาน ทำงานช่วยครอบครัวค่ะ แบ่งเบาภาระพ่อแม่
ก็เลยตัดสินใจ
ใช่
ไม่เรียน
ใช่ค่ะ
แรกๆไปทำงานเลย
แรกๆหนูอยู่หมอลำซิ่งมาก่อน
อ๋อเป็นหมอลำซิ่ง
ใช่ใช่ค่ะ เป็นแดนเซอร์ของหมอลำซิ่งมาก่อน แล้วพอป้าก็ชอบหมอลำหมู่ป้าเลยบอกว่าลองไปสมัครดูไหม หนูก็เลยว่าลองก็ได้
อืม
หนูก็มาทำตรงนี้มาประมาณ2 ปีค่ะ อยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อมาเป็นแดนเซอร์อยู่2
ใช่ค่ะ
ปี
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมตัดสินใจอยากจะเรียนอีกอ่ะดู
มีครูเข้าไปเหมือนแบบว่าแกเข้าไปรับสมัคร
อืม
แกไปลงพื้นที่ไปรับสมัครเลย ตอนแรกหนูก็ว่าหนูจะไม่เรียนแล้ว
เพราะ
หนูคิดว่าหนูน่าจะทำไม่ได้ กลัวมันยุ่งยากด้วยค่ะจริงๆแล้ว เพราะว่าเคยสมัครกศน.แล้วมันต้องเหมือนเวลาใกล้สอบเราก็ต้องกลับไปสอบที่บ้านเราอย่างนี้ค่ะแต่ว่าที่ตรงนี้อ่ะคือครูแก้วบอกว่าเราทำงานออนไลน์ทำงานส่งออนไลน์อย่างนี้ค่ะ
เออเออเออ
เวลามาทำกิจกรรมอย่างนี้ก็คือปิดวงแล้วค่ะ ก็เลยโอ้น่าสนใจดีก็เลยตัดสินใจ
พี่ถามตอนครูเข้าไปหลังเวทีดูแล้ว เชื่อครูเลยไหมหรือว่ายังไงคิดอะไรอยู่ในใจเล่าได้
50-50 นะคะ
<laughs>
มันจะจริงไหมจะจบจริงไหม มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดว่าเขามาหลอกเราไหม
คิดว่า <laughs> ไม่คิดว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้ แต่พอเรียนไปเรื่อยๆ ต่อให้เราไม่ส่งงานนี้ เราตามงานไม่ทันครูก็จะทักส่วนตัว นี่อย่าลืมใบงานนี้นะ แกก็จะส่งมาให้เรา เราก็ได้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำงานด้วยเวลาว่างเราก็ทำงานส่งไปด้วยอย่างนี้ และจุดประสงค์ที่อยากเรียนก็คือ หนูเรียนจบแค่ม.3 หนูมาเป็นหมอลำมาร้องเพลง ไม่ได้ร้องเพลงแต่ว่ามาเต้นอย่างนี้ เขาก็จะถาม จบม.3 มาเต้นกินล่ำกินเสียวอย่างไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แม่นะคะ แต่ว่าเขา
เหมือนเขาดูถูกเรา
ดูถูกเรา
อืม
จบแค่ม.3 ไม่มีการศึกษาอะไรประมาณนี้ สู้ลูกเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ หนูก็อยากเอาวุฒิตรงเนี้ยไปเรียนต่อ เพื่อจะแบบว่าลบความดูถูกของพวกเขา
ดูโดนดูถูกเยอะเลย
ใช่ค่ะ
เออดูถูกยังไงดูถูกเรายังไง
เขาชอบดูถูกหนูว่า จบแค่ม.3 เต้นกินรำกิน ใครจะรับไปทำงานนู่นนั่นนี่
อืม
แต่หนูก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เสียใจไหม
เสียใจ
อืม
มันก็จุกอยู่ข้างใน แต่ว่ามันไม่อยากร้องออกมา
อืม เคยเล่าให้ที่บ้านฟังไหมตอนที่เราโดนบูลลี่โดนดูถูก
เคยเคยค่ะแล้วยิ่งหนูมีลูกหนูไม่ได้ปรึกษาใครเลยหนูจะเก็บไว้คนเดียวยิ่งหนูมีลูกเขาก็จะแบบว่า
ไปปรึกษาใครหนูปรึกษาใคร อ่า ยิ่งดูถูก
ยิ่งดูถูกเนี่ย มีลูกมาแล้วเรียนก็บ่จบ สิเอาเงินไสไปเลี้ยงลูกประมาณนี้นะคะ
อืม
แล้วมันก็แบบมันก็ทำให้หนูแบบ ฝังในใจลึกๆว่าทำไมเขาดูถูกเราขนาดนี้
อืม
เมื่อมีโอกาสอันนี้มาหนูก็เลยคว้าไว้ค่ะ
อืม ตอนนั้นหนูไปเล่าให้ใครฟังไหมไอ้เรื่องพวกเนี้ย
ไม่ค่ะ
ที่บ้านก็ไม่เล่าเหรอ
ไม่เล่าค่ะ
ทำไมไม่เล่าให้ที่บ้านฟัง
หนูกลัวแม่หนักใจกับหนูไปอีกเรื่องนึง
อ๋อตอนนั้นเราเป็นแม่วัยใสแม่ก็เสียใจแล้ว
หนูก็เลย ใช่ค่ะ หนูก็เลยเก็บ มาคิดกับตัวเอง แต่ว่าหนูก็ไม่ได้พูดกับใคร
อ่า
หนูก็แค่เอาคำดูถูกของพวกเขาเป็นแรงผลักดันแค่นั้นนะคะ
อืมแล้วตอนนี้หนูอยากอะไรจะบอกอะไรกับคนที่ดูถูกเราเราจะจบแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากจะบอกว่า สมัยนี้หยุดบูลลี่หยุดดูถูกกันได้แล้วนะคะเพราะว่าคนที่เรียนไม่จบเขาอาจจะมีการมีงานทำที่ดีก็ได้มีอนาคตที่ดีก็ได้ค่ะ
อืมอยากอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหม
รักนะ
<laughs>
อีกคนที่ผมมีโอกาสได้คุยกำลังเป็นดาวรุ่งในวงการหมอลำและที่สำคัญน้องก็กำลังจะจบม.6 ก็คือน้องฮักแพงคนนี้ครับน้องออกจากโรงเรียนเพราะว่าความยากจนและก็ใจรักในอาชีพนี้ต่อสู้กับความยากลำบากเป็นทั้งแดนเซอร์และก็นักร้องหมอลำครั้งหนึ่งครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปแสดงตอนกลางคืนรถชนเกือบเสียชีวิตแต่น้องก็สู้จนมีวันนี้ได้ครับ
มันใช้เวลานานไหมกว่าหนูจะเรียนจบอย่างม.6 เนี้ยหนูใช้เวลาเท่าไหร่
หนูจะเรียนในตอนนี้หนูเรียนสาขามปลายค่ะ
อ่า
ตอนนี้ใช้เวลาเรียนไปประมาณ6เดือน7เดือนค่ะ ตอนนี้กำลังจะจบแล้ว
เฮ้ย6-7 เดือนก็จะจบม.6 เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นหลักสูตรที่โอเคมากๆค่ะสำหรับคนที่ยังขาดโอกาสในตรงนี้ อยากให้มาลองมากๆค่ะ
เออมันคือ6 เดือนก็จะได้ วุฒิม.6 ที่เราได้มันเป็นอะไรเป็น
มันเป็นวุฒิที่ มีโควต้าค่ะ ในการที่หนูจะไปศึกษาต่อในระดับมหาลัยด้วย
อ้าว
มีทุนให้ด้วยค่ะสำหรับคนที่โอเค
จะได้ไปต่อปริญญาตรีด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วปริญญาตรีเป็นสาขาอะไรอ่ะ
หนูตอนนี้หนูยังไม่คิดค่ะ คือตอนนี้หนูคิดแค่ว่าหนูต้องมีวุฒิม.6 ไว้ก่อนสำรองก่อน ในอนาคตหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปเรียนต่อไหมหรืออะไรยังไง หนูอยากมีวุฒิตรงนี้ไว้ก่อน
เราอยู่ในวงดนตรีหมอลำเนาะเนี่ย FC เนี่ย support เงินเดือนหรือว่าแต่ละรายได้แต่ละวันน่ะมันเยอะ เป็นหมื่นก็มีหลักพันก็มีคืออายุเท่าหนูเนี่ยหาเงินได้ขนาดเนี้ยฉันไม่ต้องเรียนก็ได้ทำไมตัดสินใจเรียน
หนูไม่อยากทิ้งตรงนี้ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิต คือหนูไม่รู้ว่าในอนาคตชีวิตหนูจะไปในทิศทางไหน
อืม
ส่วนการเรียนคนเราต้องมีพื้นฐานในการเรียนไว้ก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่ามันสำคัญกับการใช้ชีวิตมาก
อ๋อก็เลยตัดสินใจมา
ใช่
อยากจะบอกเพื่อนๆไหมว่าแบบบางคนก็แบบเฮ้ยฉัน หาเงินง่ายเอาเงินไว้ก่อน
ก็ดีเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามีโอกาสในการเข้ามาเรียนตรงนี้อยากให้ลองดูค่ะ อยากให้เข้ามาเลย อยากให้เข้าร่วมด้วยกัน
เรียนจริงลงมือปฏิบัติจริง เป็นห้องเรียนที่เข้มข้นด้วยเนื้อหาแต่สนุกสนานมากๆครับ เมื่อเรียนแล้วน้องๆก็ต้องออกแบบการแสดงตามที่เรียนมาในสาขาวิชาต่างๆ ไม่ต่างจากการทำข้อสอบภาคปฏิบัติปลายภาคครับ นี่แหละครับคือเป้าหมายของกสศ.ที่ต้องการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น เด็กสามารถประกอบอาชีพไปพร้อมๆกับการเรียนได้ ตอนนี้จากเด็กหลุดจากระบบ 1 ล้านคน สามารถดึงน้องๆกลับเข้าสู่ระบบได้ประมาณ 200,000 คนแล้วนะครับ ด้วยการระดมความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน ทั้งระดับประเทศ พื้นที่ และก็ชุมชน เพื่อที่จะนำไปออกแบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นเหมาะสมกับน้องๆครับ
คำที่ผมบอกให้เลยสำคัญมากๆสำหรับ ที่ผมตามหมอลำการศึกษาเนี่ยคือ เราไม่ควรให้เด็กเนี่ย ต้อง ตัดสินใจ นะครับหรือต้องเลือกระหว่าง การเรียนกับ การประกอบอาชีพนะ แต่เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ ที่จะต้องออกแบบการเรียนรู้ ให้ยืดหยุ่นตอบโจทย์ชีวิต มี คุณวุฒิได้ด้วย หลักสูตรหมอลำการศึกษาเนี่ยนะครับ หลังจากใช้ช่วงระยะเวลามาประมาณปีหนึ่งเนี่ย เด็กเรียนด้วยทำงานด้วย จบวุฒิม.3 ม.6 ไปต่อเรียนอุดมศึกษาก็ได้ไปเรียนในวิชาชีพอื่นก็ได้ นี่คือคำตอบสำคัญนะ ว่า ถ้าเราเข้าใจฐานชีวิตเขาเข้าใจปัญหาเขา แล้วเรา ผสมผสานกับการเรียนรู้ที่อยู่หน้างานกับอยู่กับชีวิตเขาเนี่ย ดูเป็นดูออกแล้วดูเข้าใจเนี่ย คำตอบมันก็จะออกมาเป็นหลักสูตรแบบเหมือนหมอลำศึกษาเลย
น้องๆที่หลุดจากระบบการศึกษาไปแล้ว 1 ล้านคน ด้วยความยากจนหรือปัจจัยที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนมองเห็นคือการสร้างโอกาสและอนาคต มองเห็นตัวตน มองเห็นคุณค่า ทำให้มีโอกาสทั้งในอาชีพและการศึกษา ติดตามอนุวัตจัดให้สู้แล้วรวยแล้วช่วย support โซเชียลช่องจริงด้วยนะครับ บ้านฟ้าอนุวัตจัดให้ บ้านแดงอนุวัตจัดให้ บ้านดำอนุวัต TikTok และบ้านชมพูอนุวัต4949 inbox งานโฆษณาและ tie-in ได้ครับ